ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ ครับงวดวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดตุลาคมหกหกลาวพัฒนาออก แปดห้าเก้าสองหกสี่ ครับเลขล่างก็ออกเก้าสองเนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง ครับก็ได้แค่ เสียดเสียดเนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ ก็มีเจ็ดสี่ เก้าสี่เลขออกหกสี่เนาะครับเนาะ เสียดไปแต้มหนึ่ง ครับส่วนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งก็หลุดไปเนาะครับเนาะหลุดทั้งบนทั้งล่าง นะครับเอาก็ธรรมดาเนาะครับเนาะก็มีเขามีหลุดนะครับ เอางวดวันศุกร์เนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่สิบสามพอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับเพราะว่า อาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งมาให้แล้ว นะครับ ศุกร์ที่สิบสาม ครับชัดเจนนะครับเนาะ ครับ บนวิ่งรูดนะครับ ครับบนวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ครับหลักแปด หลักเก้า ครับ หกหางนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ แปดสาม แปดสี่ ครับเก้าสามเก้าสี่นะครับตัวเน้นนะครับ ครับส่วนล่าง นะครับ ล่างวิ่งรูด หกกับเจ็ดนะครับ ตัว เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกสอง หกสาม ห้าสอง ห้าสาม ครับกันเนาะครับเนาะ ครับ กันเจ็ดสี่ตัวเดียวนะครับ ครับส่วน ตัวเน้นเนาะครับเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม หก หกสอง หกสาม ครับเน้นสี่หางนี้เนาะครับเนาะ ครับชัดเจนบ่ครับพี่ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะครับเด้ออาจารย์ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับลาวคักๆนะครับเนาะสิบสามทับสิบทับหกหกบนวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เน้นแปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่บนนะครับล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ครับเจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสาม ห้าสองห้าสามกันเจ็ดสี่ เน้นเจ็ดสองเจ็ดสามหกสองหกสาม คนริมทางนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้อ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม นะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาได้เด้องวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกัน นะครับ บนวิ่งรูดแปดกับเก้าเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม เก้า สี่ ครับส่วนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด เน้นที่เจ็ด สอง เจ็ด สาม หก สอง หก สาม ครับกันเจ็ด สี่นะครับ ขอโชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม